พี่น้องข่อยมาฮอดแล้วแต่เขาย้ายไปละแหม เฮานำไปต่อที่ใส่ละที่นี่ โอ้ย เฮ้อ มาฮอดลานมูลมั่งละจ้ะ แองจี้ก็สิได้ไปต่อที่นี่ เอา ไปจ้าไป เออ ไปจ้า อยู่ไสเนาะถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> แต่เมื่อยเด้ คลิปนี้บ่แล้วบ่เทื่อดอกเด้อประมาณสิบนาที จังแล้ว เออ โอเคจ้าเดินทางต่อ หาพ่อละค่ะพี่น้องหาพ่อแล้ว หาพ่อแล้ว หาพ่อแล้ว หาพ่อ หาพ่อแล้วว่าอยู่หม้องใดนี่เห็นรถเห็นรถตู้แบบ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 แล้ว คอยนำหาจนว่า โลเคชั่นที่สองที่เขาถ่ายทำนะคะ แองจี้มารุ่นหมู่เขาก็ต้องก็ต้องได้ถ่ายนำเขาคือกัน ย่างแอบกัน
ของแท้
ฝุ่นแบบหลาย
นี่ของแท้นี่
ฝุ่นแบบหลาย ไปขนฝุ่นลงจากรถ
อ้าวหายใจบ่ออก ก็ไม่ได้อาบน้ำเลย มันจะเหยอะนะทีนี้เราไม่ได้อาบน้ำเลย
ค่ะ คุณนางเอกห้างฮะ
ไม่หน่อยนี่ของแท้
อันนี้คนเนี่ย
นี่ของแท้ที่แม่หน่อยบาย
กินให้เบิ่งด้วยล่ะ
ไปหยัง
กินเบิ่งด้วยล่ะ มันแท้กินให้เบิ่งดู
มันนั่นแมงเอ้ยมันเพียขึ้น
ไปเอามาแต่ไส
นี่ดิ
มันแม่นอยู่บ่
แมนนั่นต้นหนึ่ง
มันแม่นใบย่างบ่
บัว
อืมต้นกระท่อม
นั่นอันนั้นต้นกระท่อนที่ใบมันคือกัน
เปื้อนเบิดเลย
มีบ่หันนอนลงอ่ะ
เออเปื้อนเบิดเลย
สวัสดีค่ะ
มาพี่เหรอ
มาค่ะ
ไปไหนมา
เอารถไปล้าง
รถอะไรรถตู้
รถกระบะ ไม่ไหวฝุ่นเยอะมาก
เอารถกระบะมา
ก็เอารถมาสองคัน
มาขนของหรือว่าอะไร
ใช่
อ๋อนึกนึกว่ายิง สวยรวยแล้วยิง
อุ๊ย รวยดีสิยังไม่รวย
เครื่องอะไรเครื่องอะไรถาม
เครื่องกรองอากาศ
อ๋อไอที่เห็นสุขภาพดีผิวพรรณดีเพราะเครื่องเครื่องนี้ใช่ไหม
ตายโนค่ะ <laughs> เพิ่งเอามาติดถ้าไม่เป็นหวัด มาเอาบรรยากาศการถ่ายทำค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมีเลย
มีจากตัวน้ำบ่เนี่ย
พี่ชายกระโดดน้ำบ่
จากตัวน้ำบ่
เสียนนท์ เสียนนท์ บทนี้เหมาะมาก
บทที่เหมาะมากคนนะ
อุ้งอิงไปถ่ายรูปกับจินจังไม่ต้อง ฟังคุณมาเข้าไปขึ้นตามไปหาถ่ายรูปเด่นเอารถตามแมนนี่ไง ได้ละ หมอนเอง จ้าโทรศัพท์ให้ไหนเนี่ย
แม่หน่อยไปใส่
ยินดี อุ๋งอิงกำลังไปนั่งโอหลานซานะครับ เอื้อนเอื้อนนี่อย่างพระเอกอยู่บ้าน
โอนลนซา
โอโรจ้า
ฮะ
โอโลนซ่า
อุ๋งอิงกำลังจะไปนั่งโอนโลนซานะครับ อยู่ภาษาญี่ปุ่นแท้
ยังเอาอยู่ไหมคะ ยังเอาอยู่ไหมพี่หมิว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไป
จะเอา
อันนี้ภาพรวมเหรอพี่ โอเคสองคนเดี๋ยวพี่สามสอง
ยืนทำไมไม่ไปยืนนู่นฝั่งนี้ไม่มีที่เหรอ
มาดูรูปกันแล้วก็ เหมือนฟิลเป็นแฟนแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันเราเป็นเพื่อนกัน ได้เอาใหม่นะ อันนี้
บี
นี่ได้ไหมอีอีอี
มาพี่ถ่ายรูปแบบนี้
โอ้ยพี่แองจี้มาแล้ว มาเหยียบข่อยลงนี้นะ
พอต้องเอิญหาชามแล้วก็เหยียบลงได้ตัวล่า
มาเหยียบข่อยลงนี้แน่เหยียบข่อยมันจมลงไปในน้ำบุญ
เอาฝากถือกล้องให้เนี่ย
ให้ถือให้พ่อม
โอ้อันอันนี้กับคู่หวานคู่หนึงนะจ๊ะพี่น้อง
ยังบ่ทันได้เฮ็ดอหย่างเลยมันบ่สวย
โอ้ยมันนี่สิมาถ่าย เอ็ม วี ผู้ใดกันแน่
โอ้ย เบิ่งไทยดี
เดี๋ยว
พุ่นพุ่นพุ่น
สิถ่าย เอ็ม วี คู่ใดมื้อนี้
เอาต้องอ้อมไปพุ่นเด้อ
ข้างหลังในบัดนี้
โอ้ย
บ่แล้ว บ่แล้ว
โอ้ดีดิ
หนึ่งสองสาม
มื้อนี้บ่แล้ว
คันแมันงูคือสิคือสิหัดเกี่ยวออกบ่ได้แล้วเนาะ
เอาไปวางเดี๋ยวเนาะมันก็ อินน้ำอันนี้เนาะเอาบ่แฟนสิเป็นให้
เอาบ่แฟนสิเป็นให้
เป็นให้
ลูกสองเลย
ลูกสองแล้ว
เป็นศูนย์
ลูกสองเลย หาคน นับผิดนับต้น คุณอาหารไปมองหลานรักหลานรักคุณอ่ะ
เบิก นั่นน่ะไปพูด อยู่ลูกน้ำรถ
ใส่ เออหยอง
มา ขอบคุณครับ
หยองหยองหยองอย่าหนี หยอง ถ่ายกันนายกหน่อย เข้าไปเข้าไปเข้าไปหนึ่ง นับเข้ามาอีก หยองหันหน้ามาได้ลูก
ตอนนี้อันนี้ความคิดเห็นมันคือบอลเรียน
อ๋อ ย้อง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 ขอโทษค่ะ
แม่แม่ เอฟ ซี ครับ
หันหน้ามา
แค่ดี
ตื่นเต้นเนาะแม่เนาะเลยเห็น
บรรยากาศดีแห้ง
จ้ะ ไม่ร้อนค่ะ
ไปหอดลานมูลมากว่าหาเอ้าเสีย ไปหอดลานมูลมากว่าหาเสีย
เขาก็ส่งโลใหม่ให้แล้วไง ตัวเองก็มาถูกแล้วนี่
อืม
เก่ง อยากกินอ่ะแต่วันนี้กินน้ำสองแก้วแล้ว
พอแล้ว
เอาทอพี่ก็ดูท้ายกับเสียนนท์ หันกล้องเจ้ามาผู้นี้
ไม่เป็นไรค่ะใช้เสียงได้ค่ะ
พี่
ครับ
แม่บีมาอยู่
แม่บีถ่ายรูปกับคุณแม่หน่อยค่ะ
มามาแม่บีขอถ่ายรูปหน่อยมันนานๆจะได้มาสาวัตถีนี่
จะได้พอกันไปติ
แมน
โดนโดนเพราะเสียเลย
นี่นะคะพี่น้องเจ้าของเพลงฮะสวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับ อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวใช่ไหมคะ
วืบ
<laughs> อีกนิดเดียววืบ
อีกนิดเดียววืบ พี่น้องครับเพลงนี้ตั้งใจละ
อืม
เขาเล่นเสียงใน TikTok สามหมื่นกว่า
โอ้เลิศเลิศมาก
กว่าแล้ว แล้วก็เนี่ยที่น่าภูมิใจ เออ เดี๋ยวนะ
นี่ครับฉากสุดท้ายแล้ว พูดแล้วครับ
คนเข้าไปชมสามล้านห้าพี่
คนข่าวชมนะคะอุ้ยคนโลก
ภายในหาวัน
หามือบอก
วันลงวันที่สิบสี่หรือวันที่สิบเก้า
เออป๊าด
เมื่อเช้าสามล้าน เนี่ยเพิ่งมาดูสามล้านห้า
ตกบ่ายมาสามล้านห้าเลย
ใช่
ยิ่งกว่าปังไม่ไหว
ตอนนี้คือเพื่อนมีแต่ทักมาแบบป้าดเพื่อนเจ้าเลื่อนไปตามที่คลิปพ่อตามที่คลิปพ่อ
เออ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อฝากเนี่ยตอนนี้แค่เหลือแค่ ใน YouTube นะครับ แล้วก็เบิ่งที่พี่น้องแต่ซุปตามาเล่นไห้
แมนต้องเบิงต้องเบิงให้ได้มันบ่อาย
อุ๋งอิง เต้าหยอง
แมน
โกชินจัง
แมน
เต้าหยือของเรา
เต้าหยีก็มี
คุ้มพี่น้องคุ้มเกินคุ้ม เอ็ม วี ตัวนี้นะครับ จะออกมาเป็นในลักษณะไหนพี่น้องฝากติดตามด้วยนะจะเน้นแบบให้พี่น้องเบิ้งแล้วมีความสุขไม่มีดราม่าไม่มีอะไรทั้งสิ้น
จ้ะ
หรือหรือยังไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ลองต่อเข้าไปเบิ้งนะครับ
วงเล็บไว้ก่อน เออ
ธันวาคมนี้นะ
ใช่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้อย่าลืมนะคะเก้าโมงเช้า
ใช่แล้วครับ
โอเคค่ะพี่บอยขอบคุณมากค่ะ